สวัสดีจ้าทุกคน พี่น้องเมือง มื้อนี้ก็ได้กะเพรามา ใบกะเพรามางามงามพี่น้อง มื้อนี้ใบได้ใบกะเพรามา ใบกะเพราฝรั่ง ใบกะเพราหอมหอม อ่าเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตได้กินใบกะเพราหอมๆพี่น้องก็เลยคิดอยากกินนะผัดกะเพรามื้อนี้ก็สิพาผัดกะเพราหมู ก็สิใส่ทั้งก่อเลยเด้อพี่น้องก็สิตัด ก็สิตัดชุบมังนี่แล้วก็ก็สิเอา ใส่ผัดกะเพราไก่มัก ผัดกะเพราใส่ใบกะเพราหลายๆตัวเมืองงามงามพี่น้อง มื้อนี้ได้ใบกะเพราแท้ <laughs> มื้อนั้นให้ตาออดไปซื้อได้สะระแหน่มาให้เลยได้กินลาบมื้อนี้ไก่ไปซื้อเองพี่น้อง หอมแหมหอมหอม ไก่มักเอ่อกลิ่นของใบกะเพราตัวพี่น้อง หอม เดี๋ยวมาเดี๋ยวไก่สิผัดกะเพราสู่กินพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า ผัดกะเพรา หมู แห้งๆพี่น้องหนึ่งจาน ราดข้าว แล้วก็ ไข่ดาวสุกๆสามฟองก็เป็นคนมากินไข่ดาวสุกๆได้พี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็พามากินข้าวจ้าทุกคน ผัดแล้วแล้วผัดกะเพราแล้วแล้วอ้าวลืม ลืมเอาน้ำมาโอ้ยหอม <coughs> โอ้ยไอ ผัดกะเพราหมูจ้ะผัดกะเพราหมูผัดกะเพราหมูผัดพริก <laughs> พริกอาญาอยู่ <laughs> นี่น้ำซุปจ้ะทุกคน น้ำซุป หอมหอม น้ำซุปกระดูกหมูอ่อนไก่อันต้มไว้ แต่ว่าไก่ใส่ใส่แตงเราก็เลยบ่ได้เอาแตงมากินกับ อืม แซ่บ อืม วางไว้นี่ เสียงลูกไก่ไอ <laughs> เลิกโรงเรียน ไปหับมาแต่โรงเรียน วางไว้ทางนี้ ยังจะสดง่าย จีละซอสิจัดเวทีแล้วพี่น้อง ผัดแล้วใหม่ๆ กล้องใกล้เป็นเอียงๆบ่ นี่ มาจ้ามาจ้าไก่ใส่ปาปริก้าน้ำพี่น้องเพราะว่าปาปริก้าเหลือในตู้เย็นไก่เสียดาย พริกไก่ก็บ่ได้ตำแหลกได้เนี่ยจ้ะเพราะว่าไก่ก็มัก แบบนี้แหมพี่น้อง เผ็ดดี ไปได้ใบกะเพรามาหอมๆเพียไข่ดาวพี่น้องไข่ดาวสามฟองไข่ดาวสุกๆไก่เป็นคนมักกินไข่ดาวสุก บ่มักกินไข่ดาวอัน นั่น อุ้ย
Kan jeg sette på her på den?
เนี่ย อืม แซ่บ นึกอะไรไม่ออกก็ผัดกะเพรา <laughs> ไปเห็นใบกะเพราหอมๆพี่น้องก็อยากแต่หลายมื้อแล้ว ปุ่นนะ ผัดกะเพราหมู ฮ้อนเฮ็ดแล้วใหม่ๆ อืม อืมแซ่บ อืม ไข่ดาว ซดน้ำซุป โอ้เสียงสดไหม <laughs> โอ้ คักขนาด ไข่ดาวสามฟอง คุณนะ อืม อืม แซ่บ เสียงตะออนแล้วอุ่นอันอาหาร อุ่นคุ้มเปิด น้องพอลินากินแล้ว ไข่ดาว อืม ผัดกะเพราหมู เผ็ดเผ็ด กะเพราก่อนหนึ่งไก่ใส่หมดเลย <laughs> ตัดเราก็แช่น้ำพี่น้อง มึงแล้วยุบแล้วก็เหลือซ้ำนี่แหละ อุ้ย คลุกใส่ก่อนพี่น้อง ปกติผัดกับกะเพราแล้วแล้วไก่มักเอาข้าวใส่คลุกผัดลงไปนำกันปะ เสียงลูกไก่ไอ <laughs> ทั้งไอทั้งจาม น้ำซุป ไก่ผัดซ้ำกินจานเดียวได้เนี่ยจ้ะ ผัดหลายก็กินบ่หมดแล้วบัดนี้ถ้าเหลือเราก็ ก็บ่อยากอีกแหมพี่น้องเพราะว่า ก็หาแนวกินใหม่ไปเรื่อยจั่งซี้นะเพราะว่า แนวเราเฮ็ดคลิปเนาะ อืมไก่ก็อยากกินยำ แต่ว่ามื้ออื่น อาจสิเฮ็ดยำพี่น้อง <coughs> จ่งหมูสับไว้แต่เฮ็ดยำอยู่ มื้ออื่นก็หาเมนูใหม่มากินอีกจั่งซี้ แล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งซี้ก็กินผู้เดียว กินแล้วก็แล้ว บ่คือบ้านเราอาจจะมีกินกันหลายคนแต่ก็เฮ็ดหลาย เออถ้าเฮ็ดหลายก็แช่ตู้เย็นบัดนี้แช่ แช่ก็ไว้ก็บ่อยาก ก็อยากกินแนวใหม่ไปเรื่อย โอ้ย เอาแขวงับ บ่ปากงับเดี๋ยวมัน <coughs> เผ็ด <laughs> เผ็ดน่ะสู้ได้อยู่แต่ว่าพี่น้องแต่ว่ามันสิแสบเนาะ แล้วก็แพ้บัดนี้ น้ำซุป แซ่บๆน้ำซุปกระดูกหมูอ่อนไก่ตุ๋นไว้ มื้อแลง ค่ำๆจะกิน นี่เพิ่งบ่ายสามแล้วจ้ะ ค่ำๆอาจจะกินก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้บ้านใกล้ลบสิบเจ็ดองศาพี่น้อง สิบเจ็ดสิบแปด หนาว อืม ออกไปข้างนอกมาเราก็ เลยไปหับน้องพอลิน่ามาเลย เรื่องเรียนบ่ายสอง ตอนเราซื้อสำเร็จมาเราซื้อไอ้คุ้มเปอร์ที่เอ่อเป็นมันฝรั่งแล้วยัดใส่หมูแหมพี่น้อง อืมแล้วยามนั้นเขาก็มาอุ่นใส่ไมโครเวฟเอา พ่อกับลูก
Skal, jeg, vi- skal du vise kompa her? Hvordan norsk kompa?
ไหน ไหน เสียงโทรศัพท์เพิ่น กินผัดกะเพราไก่มักมีน้ำซุปจ้ะ อุ้ยเพื่อนบ้าน เพิ่งเห็นเพื่อนบ้าน เอาพาน้องหมาย่างออกไปเล่น <laughs> เป็นจั่งใดบุ เพิ่นกลับมาจากโรงพยาบาลแล้วพี่น้องแต่หมู่บ้านน่ะอ๋อเพิ่งเห็นเพิ่น <coughs> แล้วเนาะชีวิตคนเฮาพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ มื้ออื่นสิเป็นจั่งใด <laughs> อืม สดส่ำนี้นั่นก็เหี่ย อากาศสิบเจ็ดองศาใกล้เอาน้ำชาไปวางไว้ข้างนอกเขาเดี๋ยวเป็นวุ้นพี่น้อง <laughs> มื้อแลงสิกินนั่นน้ำชาวุ้นอยู่ <laughs> ตอนว่าเจ้าอย่าวางไว้โดดเด้อแข็งเด้ว่าซั่นว่า เพิ่นเอาไอ้ไวน์ไปวางไว้บ่แข็งเด้ เหล้าไปวางไว้ก็บ่แข็งแต่ว่าเบียร์ไปวางไว้ คราวเดียวเป็นวุ้น ลบสิบเจ็ดสิบแปดองศาเนาะ พริก ปาปริก้านำเด้เนี่ยบ่แม่นพริกไอ้นั่นอย่างเดียว หนาวหลายน้ำ อยู่ลำธารเป็นน้ำแข็งมาเหรอ รถไปนำทาง รถเอ่อลากรถเต็มอยู่พี่น้องรถเอ่อลากรถเสียแหมอุบัติเหตุหลายรถมื่นลงถนนอิหยังก็หลายเดะเมื่อวานนี่ลมก็แฮงบ้านไกลแต่ว่าดี แต่ว่าดีหิมะบ่ตกตอนลม ตื่นมาตีสามอินเทอร์เน็ตหมุนติ้วๆ <laughs> หนาว ถนนมื่นแล้วคนบ้านอันนี้ผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียวแหมพี่น้อง อ่า เวลาออกไปข้างนอกออกไปซื้อข้าวซื้อของก็ต้องได้ออกไปเองส่วนมากสิแบบว่า ผู้เฒ่ากับอ่า อ่าคล้ายๆว่าพวกวัยรุ่นกำลังหัดขับรถน่ะ อืมบ่บ่รู้ถนนแหม อืมซิ่งก็ไปกองเอาเงาอยู่ถนนข้างถนน <laughs> แกขับรถไปก็เห็นสี่คันห้าคันเลยรถกำลังไปลากอยู่นี่ขนาดเก่งปานใดก็ประมาทบ่ได้พี่น้องใกล้ก็ไปอยู่ข้างถนนเรื่อยกันรถรถแล่นโดยเฉพาะยิ่งถนนทางขึ้นบ้านใกล้น่ะ ระยะสองกิโลน่ะ ถ้าคนบ่บ่ได้อยู่แถวนี้หรือว่าเทิงเขาเนี่ยเขาย้านย้านตัวอย่างสมมุติว่าเอิ้นเอิ้นหมู่น้องพอลินามาวันเกิดเนี่ยพ่อแม่เขาคิดยากโลดสิขับรถขึ้นถนนแถวบ้านใกล้เนี่ยตอนเราว่าเดี๋ยวข้อยสิไปรับเอาดอกแต่อ้อเราสิไปรับเอาเด็กน้อย ไปรับเอาอ่าทุกคนทุกคนจั่งซี้นะเพราะว่าบางคนพ่อแม่เขาโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยบ่กล้าขับรถขึ้นเขาทางบ้านไกลเดะเพราะว่าเขาย้าน เพราะว่ามันเป็นถนนเลนเดียวแม่นบ่ถ้าสมมุติว่ามีรถเราขับขึ้นมามีรถสวนลงไปเราก็ต้องได้จอดบัดนี้จอดสิไปจอดซื่อบ่ได้ต้องต้องได้หาต้องได้ถอยหาหม้องจอดน่ะมันสิมีหม้องเราหลบจอดให้กันจั่งซี้น่ะถ้าบ่เก่งก็บ่เลยก็มื่นแทะแลดแทะแลดลงถนนพู้นล่ะพี่น้อง อันตราย แล้วบัดนี้ถ้าไปอัน อันขับสวนใกล้ๆกันจั่งซี้ห่าลางเที่ยถนนมันมื่นน้ำแข็งมันก็ตะเล็บไปหากันตั่วอืม ถ้ารถผู้ใด ไปหาไปสมมุติว่าเอ่อตาออดว่าถ้าขับรถมีเจ้าถ้าเจ้าขับรถลงเขาหรือขึ้นเขาถ้ามีรถสวนมาให้เจ้าจอดนิ่งเด้อว่าซั่นว่า เพราะว่าถ้าต่างคนต่างขับสวนกัน ถ้าถ้าเฉี่ยวกันจั่งซี้ คือต่างคนต่างผิด ถ้าเราจอดนิ่ง เขาขับสวนเราแล้วอ่าเขามาแฉบใส่เราจั่งซี้นะ เออเขามาสากเราจั่งซี้คือเขาผิดเราบ่ผิดอิหยังจั่งซี้นะตาออดเลาสิบอกไว้เพราะว่าเขาบ้านใกล้มันถนนมันแคบ ไปนี่แนมไปแต่ไกลพู้นแหล้วขับรถลงเขาหรือขึ้นเขาก็ช่าง ถ้าหม้องใดแคบๆรถสวนกันบ่ได้เราต้องได้ถอยถอยหาหม้องหาหม้องหลบ ขนาดพ่อใหญ่ตาของยายหอมน่ะ เลายังย้านเดะทางถนนขึ้นเขาบ้านไก่ ถ้าทางมืดๆแล้วมีหิมะเลาบ่ค่อยมาเลย เอาบ่มันบ่ค่อยมาเลยเลาบ่มาเลย <laughs> ถ้าแม่สิมานอนนี่หรือว่าหยังค่ะ ไก่ต้องไปรับเอา ถ้าถ้าถนนเป็นน้ำแข็งหรือเป็นหิมะน่ะ คนขับรถในในเมืองสิบ่ค่อยเซียนส่ำคนขับรถอ่านอกเมืองเดะ โดยเฉพาะคนอยู่นำภูนำเขา เพราะว่าในเมืองก็ไปตามกฎตามเกณฑ์ตามไฟแดงไฟเขียวเนาะ อันนี้นี่ <laughs> เออบ่มีไฟแดงไฟเขียว หลบให้กันเอา มื้อหนึ่งก็ ไก่ขับขึ้นมาแล้วรถผู้ใดบุขับลงไปบัดขับลงไปเร็วบัดเห็นรถไก่โพโลขึ้นมาแล้วจั่งใดล่ะว่าหลบเราแล้วบัดนี้หลบแล้วบัดหลบบ่ถูกจังหวะพี่น้องแล่นลงไปอยู่พู้นน่ะ ในน้ำหม้องหิมะพู้นแหม ดีแต่ว่าเป็นน้ำแข็งหิมะถ้าเป็นช่วงจังหวะน้ำไหลจากจากมันสวย เป็นหิมะมันท่วมขึ้นมาหมดน่ะจั่งใดแล่นเทะเลอเทะเลอไปพู้นน่ะวัยรุ่น อันตรายมื้อนี้ก็เห็นห้าสี่ห้าคันมั้งห้าคันล่ะ กำลังลากขึ้น <laughs> รถ อั่น รถลากกำลังขึ้นรถ ลากขึ้นรถลาก ไปทิ้งไว้อู่ <laughs> โอ้ย ไก่ก็ละแซ่บ ไก่คลิปยาวแล้วพอแล้วไก่สิกินต่อพี่น้อง ไก่เผ็ดไก่ผักยกก่อน นี่ บ่บ่ได้ทิ้งเด้อเนี่ย อุ่นใส่ไมโครเวฟอีกถ้าเฮากินบ่หมดพี่น้องผัดกะเพราน่ะ คลิปนี้ไก่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่ในเด้อจ้าบ๊ายบายจ้าขอบคุณค่ะพี่น้องโอ้ยขอโทษ สดน้ำซุปหลาย <laughs>